สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างน่ากังวลในสังคมเรานะครับ คือปัญหาเด็กติดยาเสพติด ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ หลักๆ มาจากบทความของ Rama Mental ของคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ค่ะ เป็นข้อมูลที่ให้ภาพรวมได้ชัดเจนดีทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะลองมาทำความเข้าใจ ภาพรวม ปัญหา อาการ สาเหตุ ผลกระทบ แล้วก็แนวทางแก้ไขตามที่ข้อมูลนี้เขานำเสนอมา สิ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือ บทความชี้ว่าบางทีสัญญาณเตือนมันอาจจะดูไม่ตรงไปตรงมา หรือสาเหตุมันลึกกว่าแค่ที่เราคิดกันง่าย ๆ ว่าเพื่อนชวนอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม ใช่เลยค่ะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มดูกันที่ประเภทของยาก่อนไหมครับ บทความเขาแบ่งตามการออกฤทธิ์นะครับ มีทั้งกดประสาท
ใช่ค่ะ พวกเฮโรอีน
ครับ แล้วก็กระตุ้น พวกยาบ้า ยาม้า
ค่ะ แล้วก็มีพวกหลอนประสาท แล้วก็แบบผสมผสมอย่างกัญชา
ความหลากหลายตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้การสังเกตอาการมันไม่ง่ายเลย
ถูกต้องค่ะ เพราะพอออกฤทธิ์ต่างกันเนี่ย อาการที่เด็กแสดงออกมามันก็เลยไม่เหมือนกันเลย บางคนอาจจะดูซึมซึมเหนื่อยๆ หมดแรงไปเลย แต่บางคนกลับดูกระปรี้กระเปร่าผิดปกติ หรือบางทีก็หวาดระแวง กลัวคนมาทำร้ายอะไรแบบนั้นนะคะ
อ่าฮะ มันก็เลยทำให้คนรอบข้างอาจจะสับสนได้
ใช่ค่ะ สับสนได้ง่ายมาก
และอาการที่พอจะสังเกตได้ชัดๆล่ะครับ มีอะไรบ้าง ทั้งทางร่างกายพฤติกรรม
ก็ถ้าทางร่างกายที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ก็อาจจะซูบผอมลงเร็วผิดปกติ ดูโทรมๆอ่อนเพลีย หรือบางทีก็ชอบใส่แว่นดำใส่เสื้อแขนยาวตลอดเวลา อาจจะเพื่อปกปิดร่องรอย
อืมอืมครับ
ส่วนทางพฤติกรรมนี่เปลี่ยนชัดเลยค่ะ จากที่เคยร่าเริง อาจจะกลายเป็นคนเฉยเมย อารมณ์หงุดหงิดง่ายมากๆ แยกตัวไม่ค่อยพูดคุย
ผลการเรียนตกนี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ผลการเรียนตกต่ำลง หรือบางทีก็หนีเรียนบ่อยๆ แล้วก็เรื่องที่สำคัญมากๆเลยคือ เรื่องการใช้เงิน
การใช้เงิน
ค่ะ ใช้เงินเปลืองผิดปกติ มีหนี้สิน หรือบางทีก็อาจจะมีของใช้ส่วนตัว ของในบ้านหายไป อันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจน
เข้าใจเลยครับ ทีนี้พอมาดูเรื่องสาเหตุทำไมเด็กถึงไปยุ่งเกี่ยวได้ บทความบอกว่าไงบ้างครับ
คือบทความให้ภาพว่ามันซับซ้อนนะคะ ไม่ได้มีสาเหตุเดียว มันมีทั้งปัจจัยจากตัวเด็กเอง ด้านร่างกาย เช่นอาจจะเริ่มจากการใช้ยาแก้ปวดเอง จนติด
อ่า ครับ
แล้วก็ปัจจัยด้านจิตใจ อันนี้ก็หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งบุคลิกเดิมของเด็ก ความรู้สึกไม่มั่นคง วิตกกังวลง่าย หรือมีภาวะซึมเศร้าอยู่เดิม แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือปัญหาในครอบครัวค่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี พ่อแม่ทะเลาะกัน ขาดความอบอุ่น อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญเลย
เรื่องครอบครัวนี่ดูเหมือนจะเป็นแกนหลักเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด
ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ ปัจจัยด้านสังคมก็มีส่วนมากเหมือนกัน คือเรื่องเพื่อน การคบเพื่อน เพื่อนชวนนี่ก็ยังเป็นสาเหตุสำคัญอยู่
ครับ
แล้วก็สภาพแวดล้อมในชุมชนที่อยู่ มันเข้าถึงยาง่ายไหม หรือความกดดันต่างๆ จากสังคม จากโรงเรียนอะไรพวกเนี้ย ก็เป็นส่วนผลักดันได้หมดเลยอะค่ะ มันเหมือนทำงานร่วมกัน
เข้าใจครับ คือมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จว่าต้องเป็นเพราะอันนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ มันผสมผสานกันไป
แล้วพอเด็กเข้าไปในวงจรนี้แล้ว ผลกระทบที่ตามมาล่ะครับ มันเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ผลกระทบนี่มันเป็นลูกโซ่เลยค่ะ เริ่มจากตัวเด็กเองก่อนเลย สุขภาพทั้งกายทั้งใจก็คือแย่ลง เสื่อมโทรม การเรียนก็เสีย อนาคตก็ลำบาก บุคลิกภาพก็เปลี่ยนไป อาจจะกลายเป็นคนก้าวร้าว หรือเฉื่อยชาไปเลย แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ครับ แล้วมันก็คงไม่หยุดแค่ที่ตัวเด็ก
ไม่หยุดค่ะ มันลามไปถึงครอบครัวแน่นอน คือสร้างความทุกข์ใจให้พ่อแม่ผู้ปกครอง เสียเงินเสียทอง บางทีก็ต้องขายทรัพย์สินมารักษาหรือมาใช้หนี้แทน
ความสัมพันธ์ในบ้านก็คงแย่ลงไปด้วย
แน่นอนค่ะ ความไว้วางใจมันหายไป ความสัมพันธ์แตกร้าว และถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกก็คือผลกระทบต่อสังคม
ครับ สังคมโดยรวม
ค่ะ ปัญหาอาชญากรรมที่เพิ่มขึ้น การลักขโมย ทำร้ายร่างกายเพื่อหาเงินไปซื้อยา แล้วก็เป็นภาระงบประมาณของรัฐที่ต้องมาใช้ในการป้องกัน ปราบปราม บำบัดรักษาอีกมหาศาลเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นปัญหาที่หนักหน่วงมากจริง ๆ ครับ แล้วแนวทางการแก้ไขล่ะครับ บทความเขาแนะนำว่ายังไงบ้าง ใครควรจะมีบทบาทหลัก
บทบาทหลักที่บทความเน้นมาก ๆ เลยก็คือครอบครัวกับโรงเรียนค่ะ ต้องทำงานร่วมกัน
ครับ ครอบครัวต้องทำยังไงบ้างครับ
เริ่มจากการสร้างบรรยากาศในบ้านให้อบอุ่น ปลอดภัย ให้เด็กรู้สึกว่าบ้านคือที่พึ่งพิงได้จริง ๆ แล้วก็ต้องพูดคุยกันด้วยความเข้าใจ
ไม่ใช่ดุด่าว่ากล่าว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เอาแต่ตำหนิหรือลงโทษ ต้องรับฟังเขา ให้โอกาสเขา แล้วก็ให้ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติด ผลกระทบต่อสุขภาพ ต่ออนาคต รวมถึงเรื่องกฎหมายด้วย
แล้วทางโรงเรียนล่ะครับ
โรงเรียนก็ต้องร่วมมือกับผู้ปกครองค่ะ ช่วยกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมเด็ก มีการให้ความรู้อย่างสม่ำเสมอ จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ให้เด็กทำเพื่อให้เขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่ไปมั่วสุม
กิจกรรมนี่หมายถึงพวกดนตรีกีฬา ศิลปะอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ อะไรก็ได้ที่เขาสนใจ แล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจเขาออกจากเรื่องยาเสพติดได้
แล้วถ้าเกิดว่าเด็กเขาติดไปแล้วจริงๆล่ะครับ การแก้ไขต้องทำยังไง
ถ้าถึงขั้นนั้นแล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือค่ะ อันดับแรกเลยคือต้องพาไปพบแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินอาการ แล้วก็เข้ารับการบำบัดรักษาที่เหมาะสม
การบำบัดนี้สำคัญมาก
สำคัญที่สุดค่ะ แล้วก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเดิมๆของเขาด้วย อาจจะต้องแยกออกจากกลุ่มเพื่อนเก่า หรือสถานการณ์เดิมๆที่มันเสี่ยง
อืม อันนี้อาจจะยากเหมือนกันนะครับ
ยากค่ะ แต่จำเป็น แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องเน้นย้ำให้ตัวเด็กเองเข้าใจว่าการจะเลิกได้เนี่ยมันคือการตัดสินใจและความรับผิดชอบของเขาเองเป็นหลัก คนรอบข้างช่วยประคับประคองได้ แต่สุดท้ายเขาต้องอยากเลิกด้วยตัวเอง
สรุปจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ย กุญแจสำคัญจริง ๆ ก็คือการป้องกันตั้งแต่แรกเลย โดยครอบครัวที่อบอุ่นเข้าใจสื่อสารกันดีๆ แล้วก็การเอาใจใส่จากโรงเรียน
ใช่ค่ะ นั่นคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลย
แต่ก็เป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายเลยนะครับ ในทางปฏิบัติ
จริงค่ะ มันต้องอาศัยความร่วมมือ ความเข้าใจ และความอดทนสูงมากจริง ๆ แต่ก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่น่าจะชวนให้เราคิดกันต่อ คือนอกเหนือจากบทบาทของครอบครัวกับโรงเรียนแล้วเนี่ยชุมชนหรือสังคมรอบๆตัวเด็กเนี่ยค่ะ จะเข้ามามีส่วนช่วยสร้างพื้นที่ปลอดภัย หรือช่วยสอดส่องดูแล เป็นอีกหนึ่งแนวป้องกันปัญหายาเสพติดในเด็กๆของเราได้ยังไงบ้าง
อืม นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากว่าสังคมโดยรวมจะช่วยกันได้ยังไงบ้างนอกเหนือจากสถาบันหลัก
ค่ะ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปนะคะ